ครับ เดี๋ยวจะพามาชมอีกที่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง เมื่อเช้าติดตัวนี้สุดยอดเลย โอ้ อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ โอ้ ช็อตเด็ดมากเลย โอ้ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ โอ้ ดุเดือดมากเลย ดุเดือดมากเลยพี่น้อง โอ้ หน้าๆ เลย โอ้ ข้ามเทิร์น ข้ามเทิร์นบ่ <laughs> โอ้ โอ้ ไอ้รถนี่น้องช่วยน้องนี่ เดี๋ยวไปซอ โอ้ จมมิดดิพี่น้อง โอ้ รถเกี่ยวลงทุ่งนะครับ ยังไม่ถึงหน้าเกี่ยวข้าวเลยครับ โอ้ อยู่ยก DC70 คูโบต้า เดี๋ยว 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 โอ้ จมโหดมากเลย ไถกำลังจะเสร็จแล้วติด ขามแรงเหรอ นามาบ้าบาดง โอ้ เกือบมาไม่ทันนะ สุดโหดเกินครับ เอารถเกี่ยวข้าวดึงครับ งานนี้ไม่ไหว โอ้ ไม่ไหว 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 จม จม รถเกี่ยวยุบแล้ว โอ้ เสี่ยหม่ำเอ้ย จมหมดเลย จมหมดเลยครับ โอ้ เมื่อกี้ก็ติดตัวนู้น มาติดตัวนี้อีก ติดสองที่ครับ เกือบมาไม่ทันนะ นี่ครับ กำลังจะไถเสร็จแล้วครับ ปั่น มาปั่นครับ โอ้ มาดูนี่ เมื่อกี้คันแรง ดังลั่นเลยครับ ติดโหด ติดโหด มันเลือกขาวมันแกแล้ว จะทำไงเถิน
โอ้ย อยากช่อง 7 ด้วย
เออ ช่อง 7 อะ
สะเก็ดขาวเลย
<laughs> โอ้ จมเอา จมเอาเลยครับ ถอยก็ไม่ได้ครับ โอ้โห ทำไมนามันจะจมเลยครับนี่ โอ้ เด็ดมากเลย อยู่กับช่องตามอดั้มซิ่งครับ ติดทั้งวันเลยครับวันนี้ ติดอย่างนี้หม่ำบอกว่าไม่ไหวครับ เหนื่อยแทนเลยครับ โอ้โห
เจลบลึงดูเดี๋ยวนะ เจลตัวอันตรายเดี๋ยวก็จะไอเลย
นั่นเนี่ย พรกแล้ว หวานแล้วบ่ ติดอย่างนี้ไม่ไหวครับ น้ำมันแพงด้วยครับนี่ โอ้ ครั้งนี้จมสองล้อเลยครับ ขนาดเอาคูโบต้า DC70 มายังไม่ขึ้นครับ
ก็เลย โอ้โห ที่นาเก็บเลยนะ ดีนะ
เนี่ย มึงจะเก็บงานบ่ มึงจะวิ่งไปแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ มาติดอีกเนาะ เจ้าของนาหนีกลับบ้านแล้วมั้งนี่ โอ้ เสียง ฮะ
สมองพิมพ์แล้วครับ
อ๋อ เจ้าของรถเหนื่อยแทนนะครับนี่ โอ้ เอ๊ะ เทเลยเจ้านะ โอ้ หอมเราก็น่าฝึกครับ <laughs> ก็ด่า โอ้ โอ้ ดูเบี้ยวแล้ว เอาไว้ล็อกสลิงอะ ไว้เจยังเบี้ยว ว่านาเสีย เดี๋ยวชมท่อลั่นนะครับเมื่อกี้ โอ้ สุดยอดเลยคันนี้ ดัดแปลงเป็นโครง มัมเนี่ย รถนี่ดัดรถคีบบ่ โอ้ ดัดแปลงเอาเป็นรถไถนา
ได้หมดทุกงาน
<laughs> โอ้ เวลารถคีบก็ โอ้ โอ้ เวลาคีบ นี่ตรงนี้ถอดออกได้ครับ เป็นรถคีบอ้อยครับ ดัดแปลงได้หมดแล้ว โอ้ คูโบต้า L5018 แรงสุดโหดเลยครับนี่ ท่อ ดูปลายท่อนะครับ โอ้ นี่เป็นระบบไฮดรอลิกควบคุม รถเป็นรถคีบนะ คีบอ้อย คีบไม้ได้หมด โอ้ ตัวคอนโทรลนะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาจอบแซะดินออก งานจะเสร็จแล้วครับ วิ่งเก็บงานก็ติดอีก
รถนี่เวทเฮ้ยนี่ ใจเรือกันปั้นนี่ อยู่ที่สอง
ทำการโกยดินออก โคลน ไม่ติดโคลนแล้ว นี่ โอ้
ติดแบบนี้ ถ้าได้เงินสดทุกเจ้าก็โอเคอยู่
นี่แหละ
กว่าจะได้อีก เอ้ย
กว่าจะได้เงินเขาอีกใช่ไหม
ทุกบาททุกสตางค์เขาไม่ได้ให้แบบง่ายๆ เด้อ ทุกวันนี้
เอ้า
เหงื่อออกเต็ม
ไถเสร็จเขาไม่ให้อันนี้เหรอ เขาไม่ได้จ่ายเลยบ่
นู่นรอปีหน้าก่อน
ว่าแต่ไถเสร็จจ่ายเลย
สองเสร็จนะ
เสร็จไหนซะเฮ้ย ขึ้นเนี่ยทีนี้ครับ
บ้านแน่ ขึ้นเร็ว
ขึ้นเร็วๆ จะได้กลับบ้าน เอาไปล้างก่อน ดีดอย่างนี้ไม่ไหวครับ เหนื่อย เหนื่อยของรถมากเลย เจ้าของนาไม่เท่าไหร่ โอ้ มองไม่เห็นล้อเลยครับ โอ้
เอ้ย โพนเก่า
โอ้ สองคันนั้นสู้กันดุเดือดเลยครับ ลุยน้ำครับ โอ้ นู่นครับ ไถลุยน้ำครับ โอ้ ตอนนี้กำลังจะถอดสลักออกครับ เอาตัวปั่น เอารถขึ้นไปก่อนครับ มีทางเดียวครับ อันนั้นขึ้นไม่ได้ครับ ต้องโกยดึงสลักออก รอติดตามชมครับ โอ้ สุดเด็ด สุดยอดเลยครับ ดินนุ่มเลยครับ ดุม ทำการถอดด้านบนออกแล้วข้างหนึ่งนะครับ เหลืออีกสองข้าง อีกสองข้างครับ รอบนี้ขึ้นแน่นอน ออกแล้วครับ สลัก
เอามา จัดการให้นะ ป่าจุน ป่าจุน
สูบน้ำอยู่ดีๆ ปลากูมันเลย ที่มองเองแกตอกแล้วยังบิ บอลอะเดล
เหลืออีกข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวจะขึ้นนะครับ นี่ รอบนี้ขึ้นแน่นอน
เออ
จัดช็อตเด็ดให้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาชีพนี้ต้องทำใจครับ ใครๆ เล่นอาชีพนี้ครับ ต้องทำใจครับ ติดทุกรายครับ ใกล้แล้วครับ สลักแน่นมากเลยครับ มีแต่ดิน ทั้งดินทั้งโคลน โอ้ แต่ว่าติดโหดจริงๆ ครับ ลั่นทุ่งจริงๆ เนาะ งานนี้ ออกเรียบร้อยครับ ออกเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการชมต่อกันไปครับ จะเอารถเกี่ยวนะครับ ใส่สลิงดึงครับ ตั้งลำก่อนครับ โอ้ ดูคีมล็อกเบี้ยวเลยครับ เป็นตัวเอลเลยครับ โอ้ เดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่งครับ เจ้าคูโบต้า DC70 โอ้ รุ่นนี้รุ่นบวก DC70 นี่ตอนนี้ขึ้นแน่นอนครับ รอบนี้ ชมช็อตเด็ดนะครับ ขึ้นแน่นอนครับ รอบนี้ โอ้ ขึ้นแน่นอน โอ้ สบาย นี่ครับ สุดยอด โอ้ สุดยอดเลย ไปเลยครับ โอ้ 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 ตัวใดปั่นไอ้ตะโบะหรอจริงเลย โอ้ ได้ปั่นครับ โอ้ ดูโคลนติดเปี้ย ขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ตัวปั่นจมดินอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการ โอ้ โอ้ จะเอามาดึงไอ้ตัวนี้ครับ ตัวปั่น ไปยาว ยาว
ถอยมา ถอยมา
ถอยมาอีก ถอยมาอีก
เอาโซ่ เอากันเลย สลิงกัน ตอนเราเลย
เดี๋ยวจะทำการเอาสลิงเนี่ยไปพ่วงกับตัวปั่นนะ เอา ถอยมา ถอยมา เดี๋ยวจะทำการนะครับ เอาตัวพานปั่นนะฮะ ทำการเกี่ยวนะครับ ขึ้นนะ โอ้ ท่านผู้ชม มาเป็นกำลังใจให้ครับ ช่วยกันดึงไอ้ตัว เหลาต้นตรงกลาง ดึงไม่ออก ดึงเลย ดึงเลย ดึงขึ้นเลย อ๋อ ติดหนักเลยครับนี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้ ดูครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ หนืดจัด โอ้ พี่น้อง โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นนี่ รอบนี้ขึ้น โอ้ สุดโหดเลยครับ โอ้ โอ้โห โอ้ ติดหนืดจัก โอ้โห ขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจครับ กดกระดิ่ง กดติดตามครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปครับ ก็สวัสดีครับผม